I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Take it down for a minute, I won't I get it. You hear me now, man, I'm winning. Yeah, y'all see what I get. Ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, yeah, they wanted assistance. Living life like a dream, live it life once again. Every night, got a team, I'm tied to the scene. Out on stage, here and screaming, okay, it's a dream, and I pray as a team, one day it'll be me. If I want it.
มาสวัสดี เอฟ ซี มาทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มาอยู่กับสอง YouTube ของเบโนหนึ่งก็ถือว่าบ่ได้ลงคลิปบ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นปกติทุกคนในสอง YouTube เนาะอ่ามื้อนี้มีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปทุกคนเนาะคลิปนี้เฮามาลินตัวละครออดัสทุกคนเนาะอ่าถือว่าไอเบโนหนึ่งมีแนวคิดที่ว่าจะมาอ่าดันท็อปของออดัสทุกคนก็คือจะมาลินออดัสนี่ให้มันได้ติดท็อปอ่าประเทศลาวเพราะว่าแต่ไอเบโนหนึ่งลินออดัสมานี่ยังบ่ทันได้ติดท็อปประเทศเลยตอนนี้ท็อปสามของแขวงเนาะอ่าก่อนอื่นต้องเอาท็อปหนึ่งของแขวงนี่ก่อนจึงจะติดท็อปของอ่าประเทศเนาะ <laughs> ก็คือเนื่องจากว่าออดัสนี่เป็นตัวละครที่ว่าสร้างชื่อเสียงให้ไอเบโนหนึ่งที่ว่าไอเบโนหนึ่งเกิดมาบอกง่ายๆก็คือเกิดในวงการเกม Mobile Legends นี่ก็ย้อนตัวละครตัวนี้ทุกคนเนาะเชื่อว่าหลายๆคนที่ฮู้จักไอเบโนหนึ่งก็อ่าในนามออดัสนี่แหละเนาะอ่าในนามตัวละครตัวนี้แน่นอนทุกคนเนาะคนที่ว่าฮู้จักไอเบโนหนึ่งนี่แน่นอนว่าต้องเป็นตัวละครออดัสเลยโอเคทุกคนเนาะบ่ว่าระยะห่างทุกคนมาเบิ่งกันเกมนี้ทุกคนเนาะอืมมาเบิ่งว่าสิรอดหรือบ่ทุกคนเนาะเข้ามาเฮาก็ตัดคลิปเลยทุกคนเนาะเพราะว่าตัวละครออดัสนี่เฮาต้องเก็บ stack ทุกคน มาเขามายืนกับเซวาน่าทุกคนเนาะโอ้โหสิหลอดหรือสิหลวงเกมนี้ หลังจากนั้นก็ทาเอาคลิปตัวนี้ได้ทุกคนเด้อคลิปตัวนี้แมงมุมบ่อีหยังบ่คลิปปลาเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วจึงเอาทุกคนแต่ว่าแอดลาสขึ้นมาเติมก่อนทุกคนโอ้โหเสียโอกาสไปทุกคนต้องถอยออกมาก่อน จังหวะนี้ก็ถอยลงมาเอาคลิปเลนกลางเนาะเออผู้ใดที่ว่ามีตัวละครออดัสอยู่ในทีมเนาะหรือว่า อ่าอยู่ในทีมมีคนลินตัวละครออดัสทุกคนหรือว่าลินเองก็ต้องให้โอกาสได้ทุกคนให้โอกาสคนที่ว่าลินออดัส ให้โอกาสเขาเก็บ stack ก่อนทุกคนเพราะว่าตัวละครออดัสนี่มันต้องเก็บ stack ทุกคนถ้าหากว่าได้ stack นี่บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอนทุกคนเนาะทุบมัดเดียวสองมัดแตกแน่นอน อ่าอย่าฝ่าไปว่าให้เขาทุกคนอย่าฝ่าว่าออดัสเป็นภาระทุกคนเนาะ อ่าให้โอกาสเขาจัก สี่ห้า นาทีทุกคนต้นเกมนะคนข่าวว่าเขาลินบ่เกิดกะเออจะค่อยด่าเขา <laughs> แต่ว่าต้องลินใจเย็นเลยสำหรับตัวละครออดัสอย่าฝ่าไปใต้ต้นเกมเด็ดขาดต้องเก็บ stack ให้ได้หลายๆเพราะว่า damage นี่มันต้องขึ้นกับ stack ทุกคนเนาะเขามาจังหวะนี้ก็เซวน่านี่โอ้โหแห้งแต่แห้งว่าทุกคนเขามาปั่นเกี่ยวใส่เฮานี่เกือบเบิดเลย อันนี้นะก็ใส่ไปสองมัดทุกคนให้จอเฮดเก็บไป เฮาต้องการ stack นะส่วนนี้นะต้องเก็บ stack กันก่อน อ่าเดี๋ยวคอยจัดให้นะทุกคนเดี๋ยวจะใส่ให้มัดเดียวมัดเดียวทุกคนเนาะอ่าสำหรับเครื่องทุกคนก็ออกตามไอเบโนหนึ่งได้เลยเด้อทุกคนเด้อ อ่าที่ว่าออกไปเลยทุกคนเนาะสำหรับเครื่อง มักแบบได้ก็ออกไปทุกคนแต่ว่าไผที่มักเครื่องแบบไอเบโนหนึ่งออกนี่ก็ออกตามได้ มาก่อนอื่นนั้นต้องออกเป็นดาบเจ็ดมหาสมุทรเนาะทุกคนเนาะเออดาบเจ็ดมหาสมุทรนั่นแหละ ถ้าออกตัวนั้นทุกคน stack ประมาณสองร้อยนี่ทุบสองมัดแตกแล้วนักเวทนักยิงนี่ มาจังหวะนี้ก็ลงมาเลนกลางทุกคนเนาะบ่แม่นอีหยังลงมาเอา stack เลยก่อนเนาะขึ้นมาเก็บ stack กันต่อ โอเคเนาะทุกคนมาเข้ามาแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามทุกคนไอเบโนหนึ่งก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเป็นปกติเนาะในสอง YouTube แต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ด อ่าปกติลงเนาะเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะอ่าใครอยากเฮ็ดคอนเทนต์แนวใดทุกคนเนาะคอมเมนต์มาเลยแต่ว่าที่สำคัญนี่ไอ้ก็จะลงคลิป Aldous นี่แหละเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าไอ้เบโนหนึ่งสิเฮ็ดอ่า เฮ็ดคลิปแบบดัน top ของ Aldous นี่นะ สลินรอติดตามเบิ่งว่าไอ้เบโนหนึ่งสิติด top บ่เนาะรอติดตามเบิ่งทุกคนว่าไอ้เบโนหนึ่งสิติด top ประเทศลาวหรือบ่ตอนนี้ top สามของแขวงเนาะก่อนอื่นไอ้เบโนหนึ่งต้องเอา top หนึ่งของแขวงนี่ก่อน คอยไปติด top ประเทศเนาะทุกคนเนาะอืม top ได้ก็ได้ทุกคนในประเทศทุกคนเนาะบ่ต้องจำเป็นต้อง top หนึ่งก็ได้ อ่า เดี๋ยวเก็บ stack กันก่อนได้ทุกคนได้ใจเย็นๆก่อนทุกคนคอยจัดกันมาตอนนี้ดาบเจ็ดมหาสมุทรที่เฮารอคอยก็ออกมาเป็นทีมฮอยแล้วทุกคนถือว่าเป็นไอเทมที่สำคัญที่สุดของ Aldous ทุกคนนะสำหรับไอเบโนหนึ่งได้คิดว่าเป็นสำคัญทุกคนเนาะอ่าสำหรับต้นเกมจังหวะนี้เขามางัดบาทหนึ่งนี่ทุกคนเนาะมัดที่สองหายเห็นบ่โอ้โหบอกเลยเลยแม่งโคตรแห้งเลยสำหรับ Aldous นี่เก็บ stack นะสองร้อยป้ายเนาะแล้วก็ดาบจิตมาสมุทรทุกคนเนาะทุบซองมัดแตกมาได้โอกาสเลยทุกคนเนาะตีป้อมไปเลยทุกคนเนาะสำหรับการทุบป้อมนี่มันจะได้ซิปเลยทุกคนเด้อคล้ายๆคือสังหารศัตรูแหละ อ่าแต่ว่าบ่แตกเลยทุกคนโอ้โหถ้าคลิปเข้ามาก่อนทุกคนเนาะเอาใส่กิ้วหนึ่งทุบป้อมให้แตกทุกคนจะได้ stack สิบเนาะอ่าวาบวาบก่อนทุกคน <laughs> หลังจากนั้นโอเดตขึ้นมาทุกคนอื้อหือ ขึ้นมาบ่ทันไหลเบโนหนึ่งทุบป้อมไปก่อน มาซอดนี่ทุกคนเนาะ ไอเบสิเอาได้หรือบ่ทุกคนมาดักอยู่นี่แต่ว่าบ่เห็นขึ้นมาทุกคนนี่นี่นี่ลงมาลุมแล้วโอเดต จังหวะนี้หนีไปใส่ฟิกเกอร์ก็ไปงัดเข้าไปหมัดหนึ่งงัดเข้าไปสองหมัดหายทุกคนแม่เปิดอันตีใส่เลยเซลนาสิไปใส่งัดเข้าไปอีกหมัดที่สองเรียบร้อยทุกคนตอนนี้เสียงไอเบโนหนึ่งกะค่อนข้างที่ว่าเปลี่ยนแปลงแม่นบ่ทุกคนไปที่สังเกตเสียงไอเบโนหนึ่งนี่ค่อนข้างที่ว่าเปลี่ยนไปหลายแม่นบ่ไอเบโนหนึ่งเป็นหวัดอยู่ตอนนี้พาเกมนี่ก็อด อดไออยู่ทุกคนอยากไอแต่ว่าก็อดเอาทุกคนเนาะช็อตได้ที่ว่าไอไอเบโนหนึ่งตัดทีมจังหวะนี้ว่าสิดักโอเดตทุกคนว่าสิทุบสองมัดแตกแต่ว่าสุดท้ายมาเป็นขยงเลยโอ้โห ตุยไปเลยหลังจากนั้นจอห์นสันเข้ามาก็น่าจะตุยยกตีทุกคนเนาะเกมนี้เออซอตนี่ทุกคนลืมว่าเกมนี้ โอ้โหตายไปหมดเลยบ่เป็นหยังทุกคนคอยจัดมามา จังหวะนี้ทุกคนขอเอาคืนนี่นะบินขึ้นไปใส่เลยทุกคนเซลนาจังหวะนี้บ่รอดแน่นอนทุกคนเข้าไปทุบไปบาทนึงเอ้ยโอ้โห โอ้โหเกือบแตกทุกคน แม่เกือบตายไปเลยแต่ว่าหลอดได้ทุกคนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ยอมกลับบ้านทุกคนเนาะ <laughs> เอาบัฟก่อนนะจังหวะสุดท้ายก็ตุยไปหมดเลยตีเฮาโอ้โหยังไอเบโนหนึ่งคนเดียว แม่ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวไอเบโนหนึ่งสีล่างแค้นให้ <laughs> บ่ยอมให้ทีมตายฟรีแน่นอนทุกคน มา มาช็อตนี้ทุกคนไอ้เบโนหนึ่งบินเข้าไปใส่เลยทุกคนเนาะสามคนอ่าเขาไปงัดเข้าไปบนหนึ่งโบแตกทุกคนงัดที่สองเรียบร้อยทุกคนเนาะ จังหวะนี้ว่าจะได้ทุกคนใส่ไปโอ้ยแอดลาดเข้ามาทุกคนเป็นหนึ่งฟิกออกมาเข้าไปจังหวะนี้ตายสองหรือบ่โอ้โหโบแตกว่ะแต่ว่าสุดท้ายก็เก็บไปสามตัวเรียบร้อยไปเลยทุกคน หวานเจี๊ยบเลยทุกคนเนาะตอนนี้ stack ของเราสี่ร้อยทุกคนเนาะบอกเลยว่าหนาไหนก็เอาบ่อยู่แน่นอนทุกคนเกมนี้ มา เดี๋ยวจัดให้มันมันทุกคนหาช็อตเด็ดๆให้ทุกคนเบิ่งก่อนอื่นนี่ขอออกเครื่องก่อนทุกคน <laughs> ออกเป็นวงแหวนเนาะอ่าวงแหวนตัวนี้มันจะ อ่าแบบสร้าง damage แบบอ่า เป็นมุมกว้างนะเวลาถูกลงมันจะสร้าง damage แบบกว้างๆเออตัวละครศัตรูที่ว่าอยู่ไกลๆกันเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายได้อ่าเท่าๆกันประมาณนี้แหละไอ้เบนออกความคิดเห็นมั่วๆ <laughs> มา จังหวะนี้ทุกคนเอาบินใส่เลยทุกคนโอเดสจะตายอยู่แล้วทุกคนเขาไปงัดเขาไปมัดเดียวเรียบร้อยทุกคน จังหวะนี้สิรอนักยิงมันทุกคนนักยิงมันบุกกล้าเข้ามาเข้ามานี่มัดเดียวหายแน่นอนเข้ามาจังหวะนี้บ่เข้าทุกคนเอ้าลินแทงมันดีกว่าทุกคนเนาะอืม ลินแทงแม่งมันเลยนี่เรียบร้อยไปทุกคนนี่เรียบร้อยไปเลยนี่ไหลหัวใจพี่น้องหนึ่งบ่มีหัวใจ <laughs> ขาอย่างเดียวโอ้โหมันจะเกิดนะนะ มาเดี๋ยวคอยเอา stack กันต่อทุกคนเนาะนี่ stack นี่หกร้อยเนาะหกร้อยจำทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขายังเก็บ stack กันต่อ <laughs> ทุบคลิปหลายๆนี่บอกเลยว่าแม่งโคตรมันสำหรับออดัดนี่ทุบลายตัวได้แหงได้ stack หลายทุกคนโอ้โหผากไปผากมานี่คือเสียงแหบทุกคนเลย <coughs> แต่เบนหนึ่งก็บ่ค่อยสบายเนาะเพราะว่าหลังแล้วสงกรานต์มานี่ก็อืมไปดื่มหลาย <laughs> ก็เลยเป็นแนวนี้ทุกคนเนาะไอ้เบนหนึ่งก็อยากดีอยากหาอยากหายอยากซวงอยากเศร้านะอุกใจแห้งแหละมา จังหวะนี้บินเข้าไปใส่ทุกคนแต่ว่ามันแม่งเป็นตีทุกคน บอกให้จอห์นสันถอยก่อน ถอยมาก่อนจอห์นสันมารวมตัวกันจังหวะนี้จอห์นสัน speed มาแล้ว ลอยเลยจอห์นสันเข้าทั้งหลังเลยอ้าว อือหือจอห์นสันแม่งคิดว่ามันสิเข้ามาทางนี้ไปเลย โอ้โหถ้าเข้ามานี่เป็นหนึ่งว่าสิไปเปิดตามหลังนะเข้ามาจังหวะนี้ดักทุกคนนแลนมาจากไหนจังหวะนี้หายทุกคนโอ้โห เอาแทงมันเข้าแทงเข้ามาโอ้โหโบได้ทุกคนจังหวะนี้งัดกันไปเรียบร้อยครับผู้สันเก็บสี่ตัวแน่นอนทุกคนเนาะแต่ว่าโบได้ทุกคนเก็บไปสามตัวคือเก่า แม่เกมนี้จะได้บาข้างน้ำเขาอยู่บ่เนาะเกมนี้เนาะจังหวะนี้ทุกคนเนาะ speed รถเข้าไปทุกคนเสียวหน้าออกมาสิเก็บบาข้างเลยทุกบอจังหวะนี้โอ้โห สังหารสาเกินไปทุกคนเนาะ โบได้ทุกคนเนาะ งัดเข้าไปมัดเดียวตอนนี้เก็บมาสิบสามคิวแล้วทุกคน ตายหนึ่งจังหวะนี้ว่าจะได้ออกมาจะได้ดูบี้ออกไปจังหวะนี้เหยียดเข้าไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหมัดเดียวกับบ้านเย่ จังหวะนี้แอดลาดเข้ามาทุกคนจอห์นสัน speed เข้าไปใส่ทุกคนเป็นหนึ่งงัดเข้าไปเรียบร้อยงัดเข้าไปอีกเรียบร้อยถึงเก็บไปสามตัวอันตีมาพอดีทุกคนขอเก็บสี่แล้วกันจังหวะนี้ได้หรือบอเก็บสี่ได้หรือบองัดเข้าไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหเก็บมาสี่ตัวทุกคนในบาขังไปเลย แม่คิดว่าเกมนี้สิบ่ได้แล้วทุกคนนะสิบ่ได้สี่ตัวแล้วจังหวะนี้จอห์นสันเข้าไปทุกคนโอ้โหเข้าไปตุยดีแต่ว่าทีมเฮาลินได้ทุกคนเข้าไปตุยได้คือกันทุกคนถือว่าแหลกคิวกันไปจังหวะนี้ทีมเฮาสิจบได้หรือบ่ทุกคน มา โอ้โหจะว่าดูบีเกิดมาแล้วทุกคนเนาะน่าจะจบบ่ได้ทุกคน เขาไปจังหวะนี้ว่าจะได้จอเฮ็ดเขาไปตำโอ้โหบ่ได้ทุกคนเนาะจอเฮ็ดหุ่นกระป๋องจังหวะนี้แอดลาทุกคนออกมาอีโอ้โหน่าจะควบคุมบ่อยู่ทุกคนไปโคตรไวเลยทุกคน หลังจากนั้นทุกคนเนาะจอเฮ็ดเออบ่แม่นจอเฮ็ดทุกคนโอ้โหแอดลายกเข้าไปทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเลยออเดตโคตรแห้งเลยว่ะมา เดี๋ยวขอเอาคืนแล้วกันทุกคนจังหวะนี้เบโนหนึ่งบินเข้าไปใส่เลยขอสื่อก็ขึ้นสีไว้แล้วกันจอห์นสันเข้ามานำลังทันหรือบอเบโนงัดเข้าไปโอ้โหโบแตกสองคน แม่เกือบตายแล้วทุกคนโอ้โห จังหวะนี้ยังยังตัวนี้ทุกคนมักเตี่ยตัวนี้เอาบ่นี่เอาบ่นี่เอ้ยเอาบ่นี่เอาบ่นี่โอ้จังหวะนี้เรียบร้อยไปทุกคนนอนหนาเสียดายรูบี้หลอดไป หลังจากนั้นก็ว่าสิกลับบ้านทุกคนเนาะอืมกลับบ้านนั่นแหละ <laughs> มันสิตายแล้ว ว่าจังหวะนี้ขอเอาหลอดจบได้บ่ จังหวะนี้บินใส่เลยจอห์นสันตำไปที่หอยทุกคนงัดเข้ามาโอดิตมัดเดียวหายทุกคนแม่ มันอย่าเกินนะเอาจอยเอาจอเฮ็ดจอเฮ็ดจอเฮ็ดเตะมันจอเฮ็ดอันนี้แล้วจอเฮ็ด <laughs> เออบ่ทันนี้ลืมลืมลืมเลยเป็นเรื่องพาเกมโคตรมั่วโคตรรั่วเลยมา ขอฟิกเกอร์เขาไปแล้วกันจังหวะนี้งัดเข้าไปเรียบร้อยเรียบร้อยบ่โอ้โหบ่แตกว่ะ แหมบ่แตกเซเพราะว่ามีแช่แข็งนะแต่บ่เป็นหยังสุดท้ายก็ตุ้ยคือเก่าจังหวะนี้ยังตัวเดียวน่าจะบ่อยู่แหละทุกคนนะจังหวะนี้น่าจะบ่อยู่แหละป้อมนี่ขอจบเลยเลยกันถูกไปมัดหนึ่งเกือบแตกทุกคนแม่เบโนหนึ่งนี่มั่นใจเพราะว่ามีกอขึ้นสีทุกคน <laughs> เรียบร้อยเนาะแต่ว่าเกมนี้เบโนหนึ่งสิเก็บมาจากคิวทุกคนไปรอลุ้นเบิ่งด้วยกันเนาะอ่า เบโนหนึ่งเก็บมาจากคิวทุกคน ถือว่าอยู่ในแรงเทพเจนซึกเนาะยังไม่ได้ขึ้นมาหาเทพ อ่าตอนนี้ยังอยู่สักหกดาวอยู่ทุกคนไอเบโนหนึ่งก็บ่ค่อยมีเวลาทุกคนเพราะว่ามีเฮียนมีฮัมแน่ อ่ะมาเบิ่งเกมที่สองทุกคนตะกี้นี่น่าจะเก็บไปประมาณยี่สิบคิวนี่แหละเออไปย้อนเบิ่งคลิปได้ทุกคน <laughs> มาตอนเกมที่สองเลยทุกคนอืมบ่ต้องเบาไล่ยายห่างเนาะ เกมที่สองไอเบโนหนึ่งจะจับบอดัดมาคือเก่าทุกคนส่วนต้นเกมไอเบโนหนึ่งจะขอฟาร์มเก็บสแต็กกันก่อนแต่ตอนนี้เสียงไอเบโนหนึ่งบ่ไหวแล้วตายแล้วปากบ่ออกเสียงแล้ว โอ้ยตายแล้วตาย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 เอ้า ทุกคนเบิ่งกันได้ทุกคนได้เบิ่งเป็นไฮไลท์ไปแล้วกันไอเบโนหนึ่งปากบ่ไหวแล้วขอไปทำธุระก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะหลังจากที่ไอเบโนหนึ่งไปให้รถแมคโครจกอ่ากองเสียงก็เฮาออกเนาะ <laughs> ถือว่ามีหลายโทนเสียงไอเบโนหนึ่งมีหลายโทน เอาเดี๋ยวมาบูกันต่อทุกคนต้นเกมขอเก็บสแต็กก่อนแล้วกันทุกคนเนาะสไตล์ของออดัสทุกคนเนาะต้นเกมเป็นพละในจักหน่อยแต่บ่เป็นหยังทีมต้องใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวออดัสนี่แหละสิไล่ทุบมัดเดียวกับบ้านเย่ให้เบิ่ง เอา ตอนนี้ฮันโซกับคนการที่ว่ามันป่วนเนาะมาจังหวะนี้ขอเก็บไปเลยกันอยู่ในบอโอ้โหเข้าไปฟิกเกอร์เข้าไปทุกคนจะว่าบอได้ โอ้โหเริ่มเริ่มหัวหอนแล้วเป็นเริ่มมันใส่แล้ว <laughs> เขามาใส่ก่อนมายืนเล่นกับปักฮานี่ก็บอกเลยว่าแม่งโคตรปั่นทุกคนเนาะมายืนเล่นกับอ่าหมอยังวะนี่นี่หมอนี่นี่นี่หมอนี่นี่ซื้อยังวะโอ้โหแต่ว่าแทงเขานี่โคตรปั่นกว่าอีกทุกคนโอ้โห สุดท้ายแล้วก็ตุยไปสมน้ำหน้ามัน จังหวะนี้มาหน้าไอ้เบโนหนึ่งกับเมิดสิเอาได้หรือบ่ทุกคนลูคัสเออลูคัสแหละตัวละครตัวนี้ไอ้เบโนหนึ่งสิตุยมันบ่นี่สิตุยมันบ่นี่เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ยเกือบตายมันทุกคนเพราะว่าบ้านหน้าเมิดนั่นเองครับผู้ชายก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> เกือบตุยไป จังหวะที่เกือบตายทุกคนโอ้โหโคตรเสียวเลยจอห์นสันโอ้สปีดรถเข้ามาดีที่มันบ่เห็นทุกคน จังหวะนี้ขอบินเอาละกันขอบินเอาละกันขอใส่มันคือนะจอห์นสันสาเหตุที่เบโนหนึ่งสิใส่มันก็คือมันมาเห็นไอ้เบโนหนึ่งตกใจเข้าไปใส่ก็ไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหตอนนี้ดาบเจ็ดมาสมุดออกมาพอดีเลย แหม ตอนนี้เริ่มบันไลแล้วทุกคนเนาะทีมไปคนครับเริ่มบันไลแล้วเริ่มมันไล่แล้วเริ่มมันไล่ได้จังใดเริ่มมันได้จังใดเบิ่งสกอร์ทีมแน่เออทีมเฮาสามคิวทุกคนสกอร์ไปคนขามเจ็ดแล้ว อ่าตอนนี้เบโนหนึ่งออกสินส่วนที่สำคัญแล้วเอาเข้ามาจังหวะนี้เอาหมอนี่ฮิวเอ้ยลูคัสฮิวอะไรฟิกเกอร์ก็ไปถูกไปเรียบร้อยทุกคนแม่ มันจะเกิดนะนะ จังหวะนี้ไอ้เบโนหนึ่งเห็นหมอนี่ทุกคนโอ้ว่าสิเขาไปใส่สองมัดนะได้เรียบร้อยทุกคนแต่ว่าจอห์นสันเข้ามาเรียบร้อยไปก่อน โอ้ยบอกเลยว่าถ้าในเบโนหนึ่งใส่นี่สองมัดหายแน่นอนเพราะว่าสแต็กก็สองร้อยป้ายแล้วแล้วก็บวกกับดาบเจ็ดมหาสมุทรของเฮาเนาะมาบอกเป็นอย่างทุกคนเอาไม้เลยกันทุกคนมียะมันมังอาจมาตีป้อมไอ้เบโนหนึ่งไอ้เบโนหนึ่งบ่ปล่อยมันลอยนวลแน่นอนสั่งมันไปเกิดใหม่แน่นอนงัดเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหบ่แตกมัดที่สองหาย แหมมันจะเกิดนะด็อกเตอร์ <laughs> มา ตามมาจังหวะนี้ก็เก็บสแต็กกันก่อน มาจังหวะนี้เอาบอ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 นี่เฮ้ยหมักแมว <laughs> ซื้อแมวเลยบ่นะมันไกลๆคือแมวซื้อยังว่าซื้อฮาริสบ่ <laughs> แต่บ่ตัวเนาะมา จังหวะนี้มีหยะไปลอยนวลอยู่เลนคนเดียวทุกคนเบโนหนึ่งบินเข้าไปใส่เลย เข้าไปใส่แม่งเลยทุกคนสิรอดหรือบ่มีหยะมีหยะสิไปใส่งัดเข้าไปมัดที่สองหายทุกคนโอ้โหแต่ว่า แต่ว่ามักฮันโซ่นี่มันเข้ามาทุกคนจังหวะนี้ลูคัสก็เข้ามาจอห์นสันมาอีกโอ้โหไอเบโนหนึ่งไปเกิดใหม่ โอ้โหบ่ไหวเลยทุกคนมาโคตรไวเลยทีมนี้ ตอนนี้สกอร์ของเขาก็ยังนำนำอยู่ทุกคนนำก้นเขาอยู่เออยังบ่ได้นำไปก่อนเลย ตอนนี้สิบเอ็ดต่อสิบสี่ทุกคนสำหรับสกอร์ทีมมา จังหวะนี้บินเข้าไปใส่ทุกคนแต่ว่ามันหลายตัวเกินขอแวะเอาสแต็กก่อนละกันตอนนี้ป้อมพวกเขาก็ถือว่าตุยไปหลายป้อมทุกคนเนาะป้อมกลางก็ตุยไปแล้ว ฝ่ายคนข้ามนี่ลงแต่ป้อมเดียวนี่ยัดเข้าไปโอ้เกือบแตก โอ้เกือบแตกตะกี้นี่ยัดเข้าไปมัดเดียวแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เซวนาทุยอ่าเวสนาเวสนาบ่ซื้อยังวะ <laughs> เออฟาซาเนาะเก็บไป มา จังหวะนี้ก็เนาะกำกับปันแลนกับไปฟิกเกอร์ก็ไปใส่หรือบ่ไปทุบถึกแท่งทุกคนโอ้โหยัดเข้าไปเรียบร้อยเก็บไปสองตัวคือเก่าแหละเอ้ยวาบแอกนี่จักหน่อย อ่าตอนนี้ทีมเฮาก็ค่อนข้างที่ว่า เริ่มมาแล้วเดี๋ยวก็เนาะ Aldous นี่มันจะเกิดอยู่ช่วงอ่าเลเวลเจ็ดเลเวลแปดพุ่นแหละทุกคนเนาะต้องอดเอาเด้อทุกคนเนาะไผมี Aldous อยู่ในทีมเนาะใจเย็นๆ Aldous บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอนแต่หากว่าให้โอกาสบ่ไปตัดคลิปมันนะ มาจังหวะนี้เบโนหนึ่งเห็นจอห์นสันลอยนวลมาจะสิบ่ได้ก็เบโนหนึ่งต้องใส่มันโลด <laughs> เออบางอาจขับรถแถวนี้บ่ได้เบโนหนึ่งต้องบินใส่เลยจึงมาจังหวะนี้งัดเข้าไปโอ้โหบ่ถือว่ามันถึกอืม งัดเข้าไปเรียบร้อยตัวจริงมันออกมาแล้วจังหวะนี้ฮันโซฮันโซเออฮันโซเรียบร้อยไปดูคนแม่ น่าเสียดายไปดูคนบักฮานี่ บักโลมอันนี้มันเอาไป มา จังหวะนี้บ่มีไผมาล้านแล้วอืมฟลังโกบ่มาล้านอะไรยัดเข้าไปมัดนึงอื้อหือ มันแปลงร่างเลยก็เนาะมันสิเพิ่มเลือดหนาขึ้นกว่าเก่ายัดเข้าไปอีกเกือบแตกจังหวะนี้ว่าจังได๋ก็โอ้โหหลอดแต่ว่าฮายาบุสาไปจกตับมันเรียบร้อยเด้อก็เนาะฮายาบุสาเก็บไปเอาขอย้ำอีกเทื่อนึงทุกคนไปที่รับชมคลิปนี้มาฮอดอ่าสิบปลายกว่านาทีแล้วนะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยทุกคนหัวปุ่มมือทุกคนอย่าลืมกดแน่ทุกคนเออขอเวลาจาก สองสาม วิอ่าบ่ได้ยากทุกคนต้องกด support ได้ทุกคนเนาะ support ในเบโนหนึ่งแน่ มาจังหวะนี้ฮันโซหลุดมาได้จังไดจังหวะนี้เบโนหนึ่งขอแล้วกันคิวนี่ฟิกเกอร์ก็ไปงัดกันไปมัดเดียวกับบ้านเย่ <laughs> สาเหตุที่มัดเดียวกับบ้านเย่ก็คือมันสิตายแล้วนะ <laughs> มาตอนนี้เขาเก็บมาเก่าคิวแล้วทุกคน stack ของเขาก็ห้าร้อยแล้วทุกคนเนาะมัดเดียวหายแน่นอนตอนนี้ เอาเอาจอห์นสันมาได้ใส่โอ้โหกูจะรั่วโอ้งัดเข้าไปเกือบแตกทุกคนจอห์นสันน่าจะเน็ตหลุดหรือใดหรือเน็ตเมิดบ่เอาเอาแลนบุกำแพงมาจังหวะนี้เอ้ยแลนทวนแลนทวนหัวคืน <laughs> โอ้ยกูเจ็บหัวเลยเว้ยเดี๋ยวบ่ยังทุกคนเฮาได้คิวไป อ่ะเดี๋ยวดันปอบมันก่อนแล้วกัน ตอนนี้ทีมเฮาก็ใส่อยู่เลนกลางพุ่น เออ นายจะลุดมาบ่หรือว่าตะกี้ในจอห์นสันมา จังหวะนี้มียะอยู่คนเดียวอีกทุกคนโอ้โห หายแน่นอนทุกคนจังหวะนี้สแต็กห้าร้อยงัดเข้าไปมัดเดียวกับบ้านนี่ทุกคน หายเลยทุกคนเนาะสร้างไปเกิดใหม่เลย จังหวะนี้ทั้งเลนกลางกับหายาบุสะกันนี้นี้มาเนาะ มา จังหวะนี้เปิดอันตีงัดแม่งมาเลยทุกคนจังหวะนี้งัดเข้าไปบาทหนึ่งงัดเข้าไปมาที่สองเรียบร้อยทุกคนลูกคัดลูกคัดไปใส่ลูกคัดโอ้โหหลอดไปงัดเข้าไปมัดสุดท้าย มัดสุดท้ายของไอเบโนหนึ่งเนาะหลังจากนั้นไอเบโนหนึ่งก็ตาย <laughs> โอ้โหบอกเลยว่าแม่งโคตรแห้ง จังหวะนี้ว่าจะได้คินก็เฮาสิรอดหรือบ่มียานี่เริ่มมาแล้ว damage โอ้โห damage late game นี่บอกเลยว่ามียานี่โคตรเอาเลยมา จังหวะนี้เฮาฮู้ว่ามียาบ่มีวายุพิภพเนาะก็ใส่แม่งไปเลยทุกคนเนาะ เออเดี๋ยวมียาสิร้อยยิงเขาเพราะว่าเฮาบ่มีเกาะนี่เขาไปงัดกันไปเรียบร้อยทุกคนมัดแล้วบ่ถือมัดตบไปหายเออฮันโซก็มาก็สั่งไปใบมัดเดียวทุกคน จังหวะนี้ว่าจะได้ฮันโซไปใส่ฟิกเกอร์เข้าไปจังหวะนี้โอ้ยว่าไงน้องสาวเอ้ยน้องชายเรียบร้อยไปทุกคนเอ้ยโอ้โหเก็บมาแบบเท่ๆจอห์นสันก็บินเข้ามาต่ำอีกเอ้ยบ่แม่นบินทุกคนสปีดรถเข้ามา โอ้ยเมนูนึงตุยไปเลย อ่าเกมนี้ทุกคนเนาะสีรอดหรือสีล่วงทุกคนเนาะเข้ามาขอเก็บดังยิงไปก่อนทุกคนโอ้โหเรียบร้อยไปเลยมัดเดียวเกมนี้ดังยิงมันแห้งทุกคนเราต้องเก็บดังยิงมันไปก่อนจังหวะนี้ไอ้เบนหนึ่งสิเก็บฮันโซไปได้หรือบ่ทุกคนฮันโซน่าจะเมิดอันตีแล้วทุกคนจังหวะนี้เอ้ยอันตียังยังอยู่ว่าจังหวะนี้เบนหนึ่งถอยบ่ได้เข้าไปใส่ทุกคนสุดท้ายเรียบร้อยไปทุกคนโอ้โหกูจะรั่วโอ้โหตายโง่ทุกคนซอดนี่ตายโง่เสียดายฟิกเกอร์เลยโอ้โหกับสันดวงนักยิงได้แล้วฟิกเกอร์ไอ้เบนหนึ่งแต่บ่เป็นหยังทุกคนเนาะอืมบ่เป็นหยังตอนนี้ยังอดใจได้อยู่ <laughs> โอ้โหบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือสิร่วงทุกคนเกมนี้บ่ฮู้ว่าสิชนะได้หรือบ่นี่มาเอาใหม่ละกันทุกคนนะจังหวะนี้เบนหนึ่งบินขึ้นไปใส่เลยน่าจะบ่รอดทุกคนหมอนี่ทุกคนเนาะนี่จานจะบ่รอดทุกคนนี่มัดเดียวหายเลยจอห์นสันจอห์นสันจะไปใส่จอห์นสันเฮ้ยคอได้บ่คอได้บ่โอ้โหเวทก็เฮาเก็บไปเอาดันจบเลยละกันจังหวะนี้ทุกคนสิจบได้หรือบ่ตอนนี้ไผก็ข้างว่าตุ้ยไปหมดแล้วฮันซูน่าจะเกิดมาอยู่แต่บ่เป็นหยังฮันโซทุกคนเป็นถูกมัดเดียวก็ตายแล้ว <laughs> เอาจบเลยเพื่อนจบเลยเอ้ยลูกคัดเข้ามางัดเข้าไปมาหนึ่งกับแต่มัดที่สองหายทุกคนโอ้โหฮันโซฮันโซฮันโซใจเย็นฮันโซอื้อหือเป็นหนึ่งเฮ็ดยังบ่ได้แต่ว่าคลิปบ่มาทุกคนจังหวะนี้ตีคลิปเข้าไปเลยน่าจะจบได้สบายทุกคนเนาะอืมตอนนี้เสียงไอ้เบนหนึ่งก็สิหายแหละเกมก็สิจบคนก็สิจบแหละจังหวะนี้ <laughs> โอ้โหสุดท้ายก็เรียบร้อยไปทุกคนเนาะเสียงก็หายอืมเกมก็หายโอเคเนาะทุกคนเนาะขอบใจหลายๆเด้อทุกคนในใครที่รับชมคลิปนี้จนจบก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาเด้อไอ้เบโนหนึ่งอยากรู้ว่ามีคนรับชมคลิปไอ้เบโนหนึ่งแต่ต้นจนจบหรือบ่เนาะอ่าเพราะว่าคลิปนี้ก็สักปลายนาทีมีคนรับชมจบบ่ส่วนคอมเมนต์มาได้เลยทุกคนเนาะตอนนี้เกมก็จบคนก็จบแล้วบ๊ายบายทุกคนเนาะขอขอบใจหลายๆเด้อไอ้เบโนหนึ่งขอไปเอารถแมคโครจกอ่าหลอดลมไอ้เบโนหนึ่งใหม่ก่อน <coughs> บ๊ายบายทุกคนเนาะขอขอบใจหลายเด้อที่รับชมเนาะไอ้เบโนหนึ่งก็บ่ได้ให้คลิปด้นแล้วอ่ามาเบิ่งว่ายอดวิวสิมีบ่มีคนเบิ่งบ่ทุกคนขอบใจหลายๆเด้อ